เบิ่งจกปลาแดกกันครับมื้อนี้เบิ่งแม่จกปลาแดก
ของตะโกนเสียง
เจอกับเมนูสิตำแจ่วบองให้เบิ่งครับมื้อนี้มาเบิ่งแจ่วบองแบบภาคอีสานบ้านเรา เริ่มต้นจากการจกปลาแดก ต้องปลาแดกจากไหนะครับมาเฮ็ดบองแจ่ว ตัวแข็งเกเรเลยครับ โดนมาได้แล้วแม่นี่ปลาแดกไหนี่ พอสามเดือนอยู่บ่
โอ้ยแต่เจ้าคุณ
สามเดือนอยู่แม่นบ่ สี่เดือนบ่
ตั้งแต่ ก็มันแต่ป่าสรุป ว่าแล้ว
นะครับ เดี๋ยวไปตำแจ่วบองครับผม
เสียน้ำ ไหล หกเดือนแล้ว
ประมาณพอห้าเดือนอยู่บ่แม่
กูหันแล้วได้โดนแล้ว
หกเดือนบ่
ขนาด ขนาดปีนึงมันมันสดใสเลยเขาใส่เข่า
ใส่ข้าวแม่ว่าปีหนึ่งมันก็สิสดใสคือเก่าครับ
ติดแซ่บ
ครับขั้นตอนต่อมาต้องมีข่าครับตำแจ่วบอง ข่าหยังแม่ ข่าน้ำ
ค่าน้ำ
ต้องเป็นข่าน้ำเด้อแม่ ข่าโคกกับข่าน้ำมันเป็นจั่งใดแม่ แนะนำกันนะ
อันนี้ค่าเกษตรมันสิบ่หอมคือค่าน้ำจักแน่
ครับ ข่าปกติทั่วไปเราต้มยำสิเป็นจั่งซี้แม่นบ่ครับเฮ็ดแกงเฮ็ดหยัง
อืม
นี่ข่าน้ำมันสิเป็นจั่งซี้ครับ
มันสิแข็งหอม
สิแข็งกว่าแล้วก็หอมกว่าแม่ว่า สิเป็นเงี่ยงยาวยาวต่อกันไปเลย ต้นมันติแม่ ลำก็น้อยกว่า
น้ำก็น้อยใบก็น้อย
ลำน้อยใบน้อยครับ อันนี้สิลำพวกลำใหญ่ใบใหญ่ ข่าน้ำล่ะครับ ว่าข่าน้ำคนอีสานอีหลีต้องรู้จัก สำหรับตำแจ่วบอง
เอาน้ำเอาผักลงมันโดนแล้วมันเปื่อย เปื่อยหลายก็บ่แซ่บเด้
นี่แม่ ผัดกาไปก่อนครับ พอดีแม่ก็มีการอ่อมไก่ครับมื้อนี้ อ่อมไก่ต้องใส่ขาดผักขมบ่ได้นะครับ ส้มผักขม ผักชีต้นหอม หอมบัวฤดูนี้ใหญ่งามครับ
แข็งเลยแข็งเลย อืมเพิ่น
แล้วเขาเจ้านิยมเอาข่านี่บ่แม่มาเฮ็ด
อืม ค่าน้ำ เจ้าสิลูกไปกรุงเทพเขาเจ้าก็สิหาค่านี่นะตำแจ่วลาบปลา
ตำแจ่วใส่ลาบปลาก็ได้
ลาบปลาลาบเป็ด
เผาก่อนบ่ บ่ต้องเผา
ไม่ต้องเผาก็ได้เผาก็ได้ผู้มัก มีความหอมคือเก่า
อืม
ข่าแข็ง
นี่ครับถ้าสิตำแจ่วบองไปฝากลูกก็เบิ่งเอาก็ได้ครับนี่เลียนแบบเฮ็ดกินอยู่พู้นก็ได้ นี่นะครับแบบบ้านบ้านเฮ็ดกินมาแต่ก่อนแต่เก่า
แบบบ้านบ้านเรา เขาเจ้าบ่มีกระเทียมดอกเขาเจ้าสิมีข่านี่ก็พอ โบราณน่ะแซ่บคือเก่า มันโพดแต่แต่ลงก็เอาปรุงดูลูก หม้อปิดมันเละแล้ว
ปลาแดกก็จกจากไหใหม่ใหม่ มาสับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งทุกขั้นตอนเลยครับ แจ่วบองสูตรอีสาน เฮ็ดแบบนี้ครับ สมัยใหม่ซุมื้อนี้เฮ็ดกินง่ายง่ายครับ ใส่ผักสดสดก็ได้ อันนี้คือเฮ็ดไปฝากกัน เฮ็ดได้กินแซ่บ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิใส่ผักสดคือกันครับ แต่ธรรมดาแม่ว่าใส่แต่ข่าอย่างเดียวพอเลยบ่แม่
อืม
กระเทียมบ่ต้องใส่ก็ได้
บ่
สมัยก่อนเขาเจ้าบ่ใส่กระเทียมแม่ว่าง่ายง่าย
แต่แต่ลงเอาโลดบ่ต้องคนแล้วมันสิตกนั่น ฝาหม้อทางนั้น
อันนี้ใส่เพื่อหยังแม่นี่ เทียมสด
เทียมสดมันสิแซ่บโบราณเป็นจั่งซี้เราเฮ็ดสูตรโบราณ
เทียมแห้งก็ได้บ่คันบ่มีเทียมสด
หยังก็ได้
บ่งาบ่ทีนี้แม่
บ่งาจักหน่อยแหน่
ใส่งาพร้อมบ่แจ่วบอง
มันจั่งแซ่บ ก็ได้คัน
ใส่หลายปานใด
เขาบ่เคยเอาครึ่งหนึ่ง
ครับแม่สิคั่วงาใส่นำพร้อมครับ
มันมีความหอมมันสิมัน
ใส่เพื่อให้มันหอมมัน ถ้าบ่มีบ่ใส่ก็ได้
อืม แล้วเขาใส่ถั่วดินพร้อมตั่ว ก็เฮ็ดแซ่บ
ครับเบิ่งสูตรนี้ครับ ต้นหอมก็เอาเลาะเลาะเหง้ามัน โอ้ก็ต้นกระเทียมบ่แม่นต้นหอมครับ กระเทียมสด นี่นะครับที่แซ่บ แจ่วบองสูตรนี้ ขึ้นมาตำเทิงเทิงพี้แม่ ให้เห็นทุกขั้นตอนครับ สากยาวมาแล้ว ตำข่าก่อน
ข่าก่อนมันแข็ง
เอา
ข่ามันสิแข็ง
ปันปัน ปันปันโอ้ยออกมานอนข้างนอกแล้วหุ่น เลงปั้น
ไอ้ครัวครัวทำไม มันแตกขึ้นใหม่เด้น่ะ
น้ำจะหอด
เอาละปรุงรสเอาใหม่ครับ ครับมันสิคิ้วสิขม มันจะเกลียดเกลียดแบบนี้ก็
ไฟเหลือหลาย
สปีไปไหมนะ
จะได้ไฟ
ไม่ได้มันดอก ไปประคำหวานไม่แม่จักสองสามหน่วยนะ ใส่ประคำมันเลยจังเสียบ
ไปเรียนอันนี้เร็ว นี่เร็ว ใส่บักขามพร้อมเลยครับขามสุก
แต่โบราณผมมันบ่มีบักขามหวานก็ใส่บักขามส้ม ตำ
ขามส้มก็ได้
เป็นสูตรโบราณ ผสม
อืม
ไข่ของผู้
ใส่งาพร้อม
ง่าพอ
ข่าหอมอีหลีข่าน้ำหอม หอมแรงครับหอมฉุน ตอนสิแข็งเป็นแง่งแข็งแต่กินมันหอมกว่าข่าธรรมดา ใส่ลาบปลาขาวนี่โอ้ยสุดยอด ลาบปลาดุกสิครับ
หอมงาว่ะ หอมงาเหรอวะ
แล้วก็ให้ลูกชายหลายถึงว่าเข้ากล้องด้วยนะเนี่ยนะอืม
อื มบ่กินข้าวเด้อมื้อนี้เพิ่นไปนอนเสียเพิ่นเพิ่น
อืม ลูกชายหลาปัดปั้นนี่
เพิ่นอุ่น เพิ่นอุ่นเสียเพิ่น
เขาปั้นหน้าบูดนี่ไปจัน โอ้ยหน้าบูดบูด
ทำน้อยเด้อวานมาหยอกมันเนาะตีหัวมันปุ๊บปุ๊บเงี้ยว้าวเฮ้ยนี่แม่นี่กูหยอกคือสิกัดมัน <laughs> หมาบางนาอยู่มันตายแล้ว
ว้า
เขากัด
โอ
เขาเขากัดกันมันแล่นไปรุมเขาก็จะคาบสึกใส่เนี่ยแล้วเนาะ
้ กำลังขี้ดื้อ
ถือสันหลังตายเลย ต้องสองมือก็ตายเลย คันพาไปฉีดยาก็บ่ตายหรอวะ ซ้ำใน
ได้ต้นนาอยู่แต่ว่าพันปักแต่ว่า
อืม เดี๋ยวจะว่าว่าจะไปเพิ่นเรียนหากันโลดเด้อ บ่เห็นเขาเด้อบัด
หมูเขาปั้นบ่เหลือแล้ว
นี่เด้อบัด
ต่อต่อไปแม่ นะครับใส่เป็นโตเลยครับ
เวลาเขาจำเขาสีมันก็สิแซ่บเขาคือตตำเผ็ดๆแล้วก็สีกปลาแดกกันนะ
อืม ทา ตำเอาก็ได้บ่แม่หันมักตำ
อืออือ
โอ้มักสับซั่นดอก
อืมสับก็ได้แต่ว่าแม่
นี่ครับ
มันก็บ่ได้สับ
สับมุนๆแล้วก็เอามาลงนี่ก็ได้ครับ สูตรไผสูตรไผสูตรมันครับ
เอาตำไปเป็นโตจำไปก็แล้วจะสีกไปนำแล้วมันก็แซ่บเด้อบัด
อยากสับแบบบ่สับต่อคันเราอยากสับนี่ก็สับใส่ได้ครับ แดกจกจากไหใหม่ๆ
เป็นแล้ว หลายบ่ หลายหลายบ่ บ่มีผู้กิน ก็จะได้มาห้องกิ๊บๆไว้หั่นลูก อยู่ห้องมาหาบักหลาเด้อ
อีก หมดแล้วนะครับที่นี้ ปลาแดกแล้วก็เอาข่าที่ตำไว้ครับต้นกระเทียมสดใส่ลงไปครับ
แต่โบราณมะขามส้มๆจำตอนปลาแดกก็ไปพ้อตอนมะขาม ที่จริงแล้วถ้ามีมะขามหวานแฮ่งแซ่บ
หวานก็สิหวานออกส้มส้มจักหน่อยบ่แม่มะขาม
อืมเอาส้มๆจักหน่อยก็ได้ ใส่ชูรส
น้ำปลาแดกลงไปอีก
ปลาแดกนัว
แล้วปลาน้ำแดกปลาแดกนัวๆครับปลาแดกแซ่บๆปลาแดกนัวๆ
อืม
แดกแซ่บนัวนะครับ
เอามันก็มีความ
แซ่บขึ้นไปอีก มาแล้วครับแจ่วบองขาดพริกขั่วบ่ได้ครับ ที่เด็ดครับ
พริกโคเลย
พริกภู
ชูรสคนละรสชาติ
รสใช้สองยี่ห้อเด้อสูตรยายตึงครับ รสดีนำมันสินัว
โอ้คือหลายแต่ยามตำ
ใส่แมงดาได้อยู่บ่แม่เราอยากใส่แมงดา
ไร
เพิ่มความหอมก็ใส่แมงดาก็ได้ครับมันหอมคือเก่า แต่แจ่วบองอีหลีต้องแบบนี้ครับ ได้ไหม เหนียวหนืดดีวะแม่
ยังนุ่มบ่กันยัง
ข้าวปั้นลาบเหนียวอยู่วะ ปลาแดกแม่นี่ยังบ่ถึงปีนะครับแต่ว่าใกล้ถึงปีแล้ว แต่ว่าแม้ว่าถึงปีปะนั่นก็ยังเนื้อแข็งคือเก่าสดใสคือเก่า ปลาแดกสูตรยายตึงเพิ่นใส่ข้าวสาร
ก็ได้แล้ว แฟนฝรั่งก็ได้ส่งไปกินแล้ว
อืม
สิไปกินแล้ว บ่เหม็น เนื้อมันยังแดงแล้ว
อืม
อันเนี้ยมันแดงคือมันเชื้อโรคตายแล้ว หมักได้แล้ว จักหน่อย ใส่ได้แล้ว
มันหนืดบ่หนืดเบิ่งเอาแล้วก็เติมเอาบ่แม่
อืม
บ่ใส่น้ำตาลเลยอะ
ใส่บักขามหวานแล้ว
ใส่ขามหวานแล้ว
ก็ก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึงล่ะ จังนัว
ใส่เบิ่งใกล้ๆครับ น้ำตาลหน่อยนึง ที่กลมกล่อมขึ้นนัวขึ้นอีกครับ แล้วแม่ใส่บักขามหวานนำจั่งสินัวสิแซ่บ ชิมรสเบิ่งเอาพร้อมนะครับถ้าปลาแดกเราบ่เค็มเราบ่ต้องเพิ่มก็ได้ปลาแดกเราหวานนัวดีอยู่แล้ว ถ้ามันเค็มปาดปิดๆเราก็ต้องเพิ่มน้ำตาลลงไป
อันนี้เป็นมะเขือพูมันก็เลยบ่แดงปานใดแต่ว่ามันเผ็ด
อืม ครับพริกพริกพริกภูครับเลยบ่แดงปานใด แต่แม่บอกเลยว่าเผ็ด สามารถ แล้วหรอแม่
จำแล้ว
เรียบร้อยครับ
จำแล้วจำแล้ว หอม
เรื่องหน้าไม่ครัวหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปในครกจังหวะไหนเพิ่งตัก
หอมแซ่บ หอมแซ่บ
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ แจ่วบอง สูตรแม่เขาปั้นเออเอานาขึ้นมาเบิ่งได้ไหมล่ะ เอาหน้ามาดูหน่อยเร็ว ไอ้หนาวหนาวขี้หนาวหนาวนี่ไม่ใส่เสื้อผ้าเนาะ มันก็หนาวเลยเว้ย โอเคครับผม ครับปิดท้าย แต่ใส่บุหุนหอมน้ำครับลืมข้าวใส่บางอย่าง แต่ผมกำลังถ่ายรูปอยู่ ผมก็ใส่ใบกระเทียมลงไปอีกเพิ่มอีก หั่นแล้วก็ตำใส่นำกันบ่แม่ นี่ครับถึงสิครบสูตร
อืม เอาหูดหอมมาไว้แล้วผัดลืม หอมตลอดกินหูดหอม
ภาษาบ้านเราเอิ้นหูดหอมไหมภาคกลางเอิ้นหยัง
โอ้ยจักละรู้จักเนาะ
<laughs> ใบมะกรูด
ก็สิบ่เปิ้นคือกัน
เอิ้นใบมะกรูด บ้านเราเอิ้นหูดหอมนะครับเด้อ ตำมาที่นี่ เออ จบกันไปที่นี่ครับ
อืม
แซ่บแน่นะครับประเทศนี้ จ้ำกับลวกผักครับ โอ้ย ผักสดสดก็ได้ ข้าวเหนียวร้อนร้อน กับปิ้งปลาปิ้งไก่ได้เบิดครับ เสร็จเรียบร้อยบัดทีนี้ ไปครับแม่ถ่ายรูปแป๊บนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม